โอ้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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการมายาเอนเตอร์เทนนะคะอยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหและดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
Entertain และเล็กซี่ขยี้ดารามายาฮอตนิวนะฮะสองคนโคจรมาเจอกันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกับหลากหลายเรื่องราวในวงการบันเทิง
โอ้โห ใช่ค่ะอืม ถูก
และก็ต้องบอกเลยสิ่งที่สำคัญมากๆกับการดูแลสุขภาพของตัวคุณผู้ชม
อืม โอ้โหนะคะดีวีไนนะคะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพมีสมุนไพรเก้าชนิดรับประทานวันละสองเม็ดวันนี้โปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยค่ะเล็กซี่ค่ะซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีสองกระปุกแถมคอลลาเจนอีกห้าซองคุณจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อสองกระปุกแถมฟรีสี่กระปุกแถมคอลลาเจนอีกสิบซองกาแฟกระชายขาวอีกสิบซองคุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นแต่ถ้าก็โปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวนะคะซื้อสี่กระปุกแถมฟรีแปดกระปุกแถมคอลลาเจนอีกยี่สิบซองกาแฟกระชายขาวอีกยี่สิบซองคุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอเลยคุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์มาแล้วกดไปพร้อมๆกันเลยนะ
อืม
ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หกย้ำนะ ศูนย์สอง
ค่ะ
หก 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 เก้า สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านหน้าจอได้ด้วยแอดไลน์แอดสั่งซื้อได้ด้วยเช่นกันที่แอดมายาไลฟ์สะดวกช่องทางไหนสั่งซื้อได้ช่องทางนั้นเลยวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษจริงๆมา
ใช่ อืม ใช่ค่ะ อ่าข่าวแรกยังไงคะคุณเล็กซี่
แม่ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยจับจ้องจับตาดูมาโดยตลอดหลังจากโปรเจกต์นี้ได้มีการเปิดตัวกับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนะ
อ่ะ อืม อื
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยการโคจรมาเจอกันครั้งสำคัญของพีพีกฤษฏ์กับน้องอิงฟ้าวราหะหรือว่าอิงฟ้ามหาชนของใครหลายๆคนเนี่ย
ม โอ้โห ค่ะอืม
ล่าสุดโปรเจกต์นี้ต้องบอกว่าขอหยุดในส่วนของการถ่ายทำก่อน
อ๋อ
นะคะด้วยเหตุผลบางประการของทางต้นสังกัดนั่นเองแต่ก็ต้องบอกว่าทีมข่าวของเราเนี่ยได้มีโอกาสไปงานแถลงข่าวเป็นการสัมภาษณ์พูดคุยนะกับเจ้าของโปรเจกต์คุณบอสนฤเบศนั่นเองค่ะคนนี้ฝีมือสุดยอดมากๆเจ๋งมากๆและเขาบอกเลยนะคุณผู้ชมขาว่าต้องเป็นพีพีกฤษฏ์เท่านั้นและต้องเป็นอิงฟ้าสาวเจ้าเสน่ห์เท่านั้นเพราะอะไรรู้ไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ ค่ะ โอ้ เพราะอะไรคะ
เพราะมีหลากหลายเรื่องราวอย่างพีพีเนี่ยฝีมือการแสดงและบทบาทต้องเหมาะสมกับพีพีเท่านั้นอย่างอิงฟ้าเป็นสาวเจ้าเสน่ห์
อ่า ค่ะ อืม
จะนึกถึงใครไปไม่ได้นอกจากอิงฟ้าเท่านั้นส่วนโปรเจกต์นี้จะเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชมอ่ะฟังจากปากคุณบอสนฤเบศกันค่ะ
ค่ะ อ่า
ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่เนาะแล้วก็แบบปกติทำซีรีส์มาตลอดเลย เรื่องนี้ลองหันมาแบบ ลงใหญ่กันดูว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็จริงๆความรู้สึกอะคือตื่นเต้นแต่ว่าก็ ก็เต็มที่ใส่เต็มเหมือนเดิม ใครคาดหวังยังไงก็แบบใส่เต็มอะไรเงี้ยใช่จริง ๆ เรื่องนี้มันเริ่มต้นมา บอสเขียนบทมาปีหนึ่งละเออคือจริงๆอ่ะมันมาสักพักแล้วอะไรเงี้ยคือเราก็เริ่มลงรายละเอียดแล้วก็เริ่มถามตัวเองว่าเราอินอะไรอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะก็ทุกคอนเทนต์เลยครับที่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 บอสทำก็คือเริ่มจากที่ตัวเองอิน ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ตัวเองอินมากอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราลุ้นว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะแต่ว่าก็มันก็จะเป็นหัวข้อที่แบบเรา มันใกล้ตัวเราแล้วเราก็แบบอินกับมันมาก เราก็เลยถ่ายทอดอยู่ในหนังสองชั่วโมง แล้วก็เอาพีพีกับอิงฟ้ามาเล่นอะไรต้องรอติดตาม แต่ว่าก็คือเกี่ยวกับลูกทุเรียน ใช่ <laughs> คิดว่าถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นช่องไหนที่นะวันนี้อาจจะยังพูดไม่ได้มากอ่ะให้นึกถึงลูกทุเรียนที่ข้างนอกอ่ะมีหนามแหลมๆเวลาเราจับก็จะแบบเจ็บปวด แต่พอกินข้างในก็จะมีหอมหวาน หรือว่าบางคนก็จะเกลียดเพราะเหม็นไปเลยเนี่ยมันเป็นรสชาติเหมือนลูกทุเรียนเลยเริ่มต้นจากบทเลยครับว่าพอเขียนบทไปสักแป๊บนึงว่าเราเห็นใครอืมซึ่งมันก็จะมีตัวละครสองตัวนี้แหละที่มองหามานานว่าแบบจริงๆแล้วแบบใครเหมาะสมที่จะถ่ายทอดสิ่งนี้เพราะว่าจริงๆแล้วแบบบทมันมีการแสดงที่แบบว่าถ่ายทอดอารมณ์ที่เยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบพยายามหาคนที่แบบมีประสบการณ์ร่วมกับเรื่องนี้ เราก็แบบพยายาม search นู่น search นี่ว่าเฮ้ยใครอะไรเงี้ยเออก็คนแรกก็คือน้องนึกนึกนึกถึงพีพีนี่แหละว่าแบบ มันเป็นความน่าสนใจว่าถ้าเขาทำถึงเขาทำได้แล้วก็ได้ลองมาทดสอบเล่นเรื่องนี้แบบมันจะเป็นความท้าทายใหม่แล้วก็แปลกใหม่มากอะไรเงี้ยรวมถึงอิงฟ้าด้วยก็คือแบบ เราก็หาบทผู้หญิงคนนี้มานานว่าเอ๊ะจะเป็นใครดีที่แบบว่าถ่ายทอดอารมณ์ที่หนักหน่วงแต่ว่าก็มีเสน่ห์ด้วยซึ่งก็ณเวลานี้ก็แบบพูดถึงไม่ได้ก็แบบห้ามกันไม่ได้เลยคือคนที่มีเสน่ห์มากๆก็คืออิงฟ้าอะไรเงี้ยแบบจริงๆเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกมีเสน่ห์จริงๆแล้วเราก็ชอบจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยลองทาบทามติดต่อกันแล้วพอมาเจอกันปุ๊บก็คลิกกันเลยอะไรเงี้ยตัวจริงใช่ไหมครับตัวจริงใช่ไหมคือตัวจริงอ่ะเวลาเขาอยู่กันสองคนอ่ะคือพีพีอาจจะขี้อ้อน พีพีอาจจะชอบอ้อน อิงฟ้าและอิงฟ้าอาจจะเขิน <laughs> อิงฟ้าก็จะเขินอิงฟ้าก็จะไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่วันหนึ่งแบบ เหมือนเขาเพิ่งเจอกันครั้งแรกอะไรเงี้ยพีพีเขาก็แบบว่าชวนแค่แค่จับมือพาไปกินน้ำอิงฟ้าก็แบบว่า ทำไมชวนเราไปกินน้ำอ่ะพีพีบอกอ้าวก็หิวน้ำ <laughs> อะไรเงี้ยจะเขินเขินแต่ว่าเป็นเขาเอ็นดูกันนะครับเขาแบบน่ารัก
นี่ไงต้องบอกเลยว่าแฟนๆ
โอ
หลายๆคนเนี่ยยังคงตั้งหน้าตั้งตารอคอ่ยนะเพราะอย่างที่บอกเขาผู้ชมขาโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์สุดพิเศษมากๆอย่างล่าสุดเนี่ยทาง
้ ใช อืม ค่ะ ค่ะ
จี ดี เอช เนี่ยก็ล่อนจดหมายมาเรียบร้อยแล้วว่าในส่วนของโปรเจกต์ดีเนี่ยต้องระงับการถ่ายทำก่อน
อืม ค่ะ โอ
ด้วยหนึ่งสภาวะอากาศนะคะสองเรื่องของการเตรียมความพร้อมหลากหลายปัจจัยหลายๆอย่าง
้ อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต้องระงับการถ่ายทำแต่เล็กซี่เชื่อแน่ว่าโปรเจกต์นี้ยังคงดำเนินต่อไปและเราจะต้องได้ดูโปรเจกต์นี้กันสักวันหนึ่ง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะต้องรอนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมแล้วก็ลงตัวนะคะทั้งนักแสดงทั้งทีมงานทั้งสถานการณ์ต่างๆอะเนาะแล้วเดี๋ยวเราได้ชมกันแน่นอนเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังกันนะคะอ่ะสงกรานต์ช่วงนี้นะคะจะถึงไม่กี่วันแล้วตอนนี้อากาศร้อนมากเล็กซี่จ๋าจะไปเล่นน้ำที่ไหนจ๋า
อืม ใช่ ใช่ค่ะ แม่
อ่าไปไหน
หน้าแบบนี้เหรอ
เล่นกลางคืนเหรอ
ออกจากบ้านไม่ได้
โอ้โอ้โอ้
เพราะว่า
ทำไมอ่ะโอ้
โดนปะทุกคนจะมาปะแป้ง
ป่าแป้งหรือว่าเอาอะไรปา
ใช่ <laughs> เปียง เอาขี้เควียง
นี่นี่ค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ ร้อนแบบนี้นะคะแต่หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าสถานการณ์แบบนี้เขาไม่สาดน้ำค่ะพระเอกหนุ่มนะคะ
อื ม
น้องโก้วสินทร์ค่ะเขาบอกว่าไม่สาดน้ำแล้วจะสาดอะไรกันคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังน้องกันดีกว่านะคะ ว่าไม่สาดน้ำแล้วจะสาดอะไรจ๊ะโก้จ๋า
ศาสตร์ความสุขความสนุกความคิดถึงครอบครัวอ่าใช่ก็ความสุขก็คือผมว่าช่วงสงกรานต์มันเป็นเทศกาลที่แบบคือมันถึงแม้ไม่ได้สาดน้ำอ่ะเราก็มันก็ยังเป็นช่วงเวลาในปีที่หลายๆคนรอคอยช่วงเวลานี้เออเพราะว่ามันจะได้แบบเออได้พักผ่อนได้แบบ เออกลับไปเจอคนที่เรารักไปมอบความสุขให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับความสนุกก็หาได้จากเอ่อวง Rooftop นะครับที่จะไปเล่นตามงานสงกรานต์ ความสนุกก็เดี๋ยวพวกผมจัดการให้เองจัดการให้คุณเองโอ้ก็มีที่เชียงใหม่ที่พิษณุโลกแล้วก็ในกรุงเทพก็มีติดกันติดกันเลยครับใช่
แล้วศาสตร์ความรักด้วยไหมคะเมื่อกี้
ฝากความรักด้วยก็ฝากความรักให้กันและกันนะครับก็เอ่อที่สำคัญเนี่ยอยากจะนอกจากความรักแล้วเนี่ยอยากจะให้ฝากความปลอดภัย ความปลอดภัยในการเดินทางอะไรอย่างนี้นะครับก็ระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยนะครับเพราะว่ามันเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราก็ save ตัวเองกับคนที่เรารักคนรอบตัวไว้ก่อนปีนี้ก็เดี๋ยวปล่อยเพลงรัวๆครับหลังจากที่ได้เลิก คอนเสิร์ตใหญ่ไปแล้วก็กระแสตอบรับดีมากแฟนๆก็เรียกร้องบอกว่าอยากให้จัดอีก แล้วก็ขออนุญาตเว้นเว้นเว้นก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวรอประมาณปีหน้าหรือว่าถ้ามีช่วงเวลาที่เหมาะสมเราก็อยากจะจัดอีกแน่นอนครับเติมคือจริงๆก่อนก่อนที่จะโชว์คือเหนื่อยมากเพราะว่าเราต้องเตรียมการหลายอย่างมากแต่ว่าพอถึงเวลาจริงถึงวันโชว์เราเห็นแบบแฟนๆที่เขามาให้กำลังใจเราหรือว่าหลังจากจบโชว์ไปเราได้กระแสตอบรับที่ดีมันก็หายเหนื่อยไปเลยทันทีมันก็ต่างนิดนึงครับตรงที่เรารู้ว่าทุกคนที่มาในวันนั้นน่ะคือเขาตั้งใจมาเพื่อมาดูเราแค่วงเดียวอะไรโหมันคือเราเราเราแบบเราลงไปทำเองทุกรายละเอียดทุก detail เลยไงไม่ว่าจะแบบ stage lighting prop ชุดเอ่อการเปลี่ยน scene การพูดคุยกันของชำร่วยคือทำเองหมดเลยทุกอย่างมันก็เลยเออเลยเหนื่อยหน่อยก็คือกับบีฟอ่ะอีกคนช่วยกันถ้าเป็นไปได้ก็มีปีละครั้งก็ก็สวยงามครับสวยดีมีแน่นอนเดี๋ยวเดือนหน้าจะเริ่ม fitting แล้วก็เดี๋ยวจะมีเปิดกล้องแล้วนะครับกับละคร ทางเอ่อทางช่อง ช่องวันของเชนใช่ใช่เรื่องก็มีมีสองเรื่องนะครับจะมีเรื่อง One Night Stand นี่โหแค่ชื่อก็น่าดูแล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องเจ้าสาวในสายลมอันนั้นน่ะ fitting ไปนานแล้วแต่รอบทอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เปิดกล้องเร็วๆนี้ครับได้เจอคนใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆเออก็ช่วยช่วยให้เราต้องพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดหย่อนมันต้องแซบแน่ๆผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะฮะก็อ่านเรื่องย่อแล้วเดี๋ยวยังเดี๋ยวต้องรอดูบทแบบตัวบทเต็มๆอีกทีใช่ผมว่ามันฉีกจากอะไรเดิมๆที่ผมเคยทำมามากๆเลยครับ
นี่นะคะ
อ่า
อุ้ยเขาก็ศาสตร์ความรัก
ค่ะ
ศาสตร์นู่นศาสตร์นี่นะคะ ศาสตร์แบบว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลนู่นนี่นะคะ ก็ขอปีใหม่ไทยนะคะ ให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง เน้นย้ำว่าเล่นน้ำเล่นกันอย่างมีระเบียบมีวินัยนะคะเพราะว่า
ยังไงคะมีระเบียบวินัยแม่
เอ้าก็คือบางทีอ่ะเหมือนแบบ เห็นผู้หญิงสาวๆสวยๆไปจงไปจับเขาอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบนิดนึงหรือเปล่าวะ
มองมุมกลับปรับมุมมองเดี๋ยวนี้ผู้ชายหลายๆคนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยเพราะสาวๆหลายๆคนก็ไปล้วงไปจับเหมือนกัน
ทำไมฮะ ทำไมอ่ะ จริงเหรอ ทำไมฮะ บ้า
เดี๋ยวนี้ชายหนุ่มหลายๆคนก็ถูกลวนลามนะ
ผู้ชายมันไม่เสียหายหรอกก็เป็นอาหารมือของพวกเรา
แม่ เรือนล่าง
นะเออ
ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปจับเรือนร่างคนอื่นต่อให้คุณเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชายก็ตาม
เอา แหมผู้ชายไม่เสียหายหรอกแต่ผู้หญิงอะเซใช่ไหม
รู้ได้ไงผู้ชายไม่เสียหาย
อันนี้นะ
ด้วยคำพูดนี้แหละทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าไม่ได้การแต่งตัวอาเป็นสิ่งสำคัญดูแลตัวเองก่อนนะคุณผู้ชมการแต่งตัวก็อย่าโป๊ละกันอันนี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะไปในที่เปลี่ยวหลากหลายสถานที่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยรวมไปถึงในส่วนของความร้อน
เออ เออ อ่ะ ค่ะอืม จริงเอออ่ะใช่ นะคะ ถูก ค่ะ ถูก
ไปที่ร้อนๆแล้วก็เจอน้ำเอาเจอน้ำไปร้อนอีก
เออ เดี๋ยว stroke
อะไรอะไร stroke นะฮะ
เดี๋ยว stroke ไงเดี๋ยวมัน
heat stroke
heat stroke เดี๋ยว stroke เราก็จะพูดว่าเดี๋ยว stroke นะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จริง ร่างกายมันร้อนเกิน
แล้วก็ห้ามดื่มเยอะเพราะว่าดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยเวลาขับลงขับรถเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุเยอะที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ ง่วงแล้วให้หลับนะคุณผู้ชมง่วงแล้วอย่าขับเลยนะฮะแต่ถ้าใคร
อ่า หลับที่ปั๊มไปเลยเหรอ
หลับไปปั๊มหลับที่ปั๊ม
ก่อนลากันไปหมดเวลาแล้วหูยเร็วมากเลยืเล็กซี่จ๋าฝากไว้ด้วยนะคะกับ
อ ม
ดี บี ไนน์ นะคะช่วงสงกรานต์แบบนี้ค่ะระมัดระวังนะคะเราต้องมีภูมิต้านทานนะคะโควิดยังอยู่ความร้อนก็มาฝุ่นก็มีนะคะแต่ถ้าเกิดสุขภาพเราดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะรับรองค่ะมันดีเยี่ยมนะคะกับ
น่ะ ใช่ ใช่
ดี บี ไนน์ ค่ะเน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีค่ะซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีสองกระปุกแถมคอลลาเจนอีกห้าซองคุณจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อสองกระปุกแถมฟรีสี่กระปุกแถมคอลลาเจนอีกสิบซองกาแฟกระชายขาวอีกสิบซองคุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวซื้อสี่กระปุกแถมฟรีแปดกระปุกแถมคอลลาเจนอีกยี่สิบซองกาแฟกระชายขาวอีกยี่สิบซองคุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
เบอร์ขึ้นหน้าจอค่ะคุณผู้ชมคะรีบหยิบโทรศัพท์มาแล้วก็โทรสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก ย้ำนะศูนย์
ค่ะ
สอง หก หก เก้า สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านหน้าจอได้ด้วยแอดไลน์แอดสั่งซื้อได้เช่นกันที่แอดมายาไลฟ์สะดวกสั่งซื้อช่องทางไหนจัดไปได้เลยเพื่อดูแลสุขภาพตัวเราเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ เอาละค่ะวันนี้น้องเล็กซี่นะคะและจุ๊บแจงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ